8 อาหารเพิ่มความอ่อนเยาว์ให้ผิวนะครับสำหรับใครก็ตามนะครับที่ชอบสรุปสั้นๆนะครับไปนาทีสุดท้ายได้เลยนะครับแต่ถ้าใครชอบคำอธิบายสักเล็กน้อยลองฟังผมดูนะครับอาหารชนิดที่ 1 ที่ช่วยทำให้หน้าเราเนี่ยอ่อนเยาว์นะครับร่างกายเราเนี่ยสุขภาพแข็งแรงจากภายในข้อที่ 1 คือน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันมะกอกเนี่ยหลายคนอาจจะกลัวเอ้ยมันเป็นน้ำมันนะกินแล้วจะอันตรายหรือเปล่านะแต่จริงๆแล้วเนี่ย3 ใน 4 ส่วนนะครับของส่วนประกอบของน้ำมันมะกอกเนี่ยเป็นไขมันที่เรียกว่า mono unsaturated fatty acid ซึ่งโดยที่น้ำมันพวกนี้ครับมันเป็นโมเลกุลเล็กๆนะครับถูกเผาผลาญเป็นพลังงานได้ง่ายนะครับแล้วก็มีส่วนในการช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นได้ดีขึ้นแล้วถ้าเรารับประทานต่อเนื่องนะครับโดยที่เราไม่ได้มีประวัติเป็นไขมันในเลือดสูงใดๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือการทานน้ำมันมะกอกวันละ1ช้อนโต๊ะนะครับอาจจะใช้ประกอบอาหารก็ได้หรือใส่ในกาแฟหรืออาจจะทานสดๆก็ได้เนี่ยเขาพบว่าในระยะยาวเนี่ยจะช่วยทำให้ผิวยืดหยุ่นได้ดีขึ้นอีกอย่างหนึ่งก็คือช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยปกป้องแสง UV ได้ดีขึ้นดังนั้นคนที่ทานน้ำมันมะกอกเป็นประจำเนี่ยก็ทำให้ผิวใสผิวแข็งแรงโอกาสการเกิดฝ้ากระหรือหน้าหมองคล้ำก็จะน้อยลงสารอาหารชนิดที่2คือชาเขียวนะครับชาเขียวเนี่ยมีสารกลุ่มโพลีฟีนอลอยู่นะครับซึ่งจะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวช่วยทำให้ผิวเนี่ยมีการเสื่อมสลายของคอลลาเจนช้าถ้าคอลลาเจนบนหน้าเราเสื่อมสลายช้าริ้วรอยก็จะมาช้าถูกต้องไหมครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับมันมีลักษณะคล้ายๆน้ำมันมะกอกตรงที่ว่าสารต่อต้านอนุมูลอิสระในชาเขียวเนี่ยก็จะช่วยปกป้องผิวจากแสง UV ลดโอกาสการเกิดฝ้ากระหน้าหมองคล้ำได้คล้ายๆกับน้ำมันมะกอกเช่นกันข้อที่3คือปลาทะเลข้อดีของปลาทะเลคือมีโปรตีนโปรตีนช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนบนหน้าดังนั้นก็ชะลอการเกิดริ้วรอยด้วยและในปลาทะเลก็มีโอเมก้า 3 ที่เรียกว่า EPA กับ DHA ด้วยดังนั้นเวลาที่เรารับประทานปลาทะเลเนี่ยเราจึงได้2เด้งเลยได้ทั้งโปรตีนและได้ทั้ง EPA กับ DHA ส่วนใครก็ตามไม่ชอบปลาทะเลนะครับหรือไม่สะดวกกินทุกวันนะครับสามารถนะครับทานเป็นนูวิทก็ได้นะครับใครอยากดูส่วนประกอบของนูวิทนูวิทจะมีโคลีนบำรุงดวงตากับสมองมีวิตามิน B นะครับที่ช่วยในการบำรุงระบบประสาทและมี EPA กับ DHA ที่สกัดจากปลาจากธรรมชาติเนี่ยนะครับโดยที่ไม่มีสารเคมีเจือปนใครสนใจดูส่วนประกอบพิมพ์นูวิทแล้วก็สอบถามแอดมินผมเพิ่มเติมได้ข้อที่ 4 คือดาร์กช็อกโกแลตหรือโกโก้นั่นเองนะครับถ้าเราใช้ผงโกโก้ 100% หรือใช้ช็อกโกแลตนะครับที่มีความเข้มข้นมากกว่า 70% ขึ้นไปเนี่ยเขาพบว่ามันจะช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดได้และทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงชะลอการเกิดริ้วรอยได้ด้วยอาหารข้อที่ 5 คือมะเขือเทศแครอทแล้วก็ฟักทองนะครับจะมีสารคล้ายๆกันสารชนิดนั้นชื่อเบต้าแคโรทีนนะครับซึ่งสารชนิดนี้ช่วยปกป้องผิว นะครับจากแสง UV ได้เป็นอย่างดี ถ้าเรารับประทานเป็นประจำยกเว้นนะครับ ใครก็ตามที่รับประทานปริมาณมากเกินนะครับ ข้อเสียจะมีอย่างเดียวคือผิวจะมีสีเหลืองสีส้ม ก็ให้หยุดกินมะเขือเทศแครอทแล้วก็ฟักทอง 1 เดือนนะครับ แล้วร่างกายจะค่อยปัสสาวะนะครับ เอาสารสีเหลืองสีส้มพวกนี้ออกไป แล้วผลสุดท้ายนะครับ ก็จะกลับมารับประทานได้ในเดือนถัดไป สารอาหารข้อที่6นะครับจะอยู่ในส้มมะนาวแล้วก็พริกหยวก สารที่นี่นั้นคือวิตามินซีนะครับวิตามินซีจากธรรมชาติเนี่ยข้อดีก็คือมันจะช่วยทำให้ผิวของคนเราเนี่ยนะครับ ได้รับการกระตุ้นทำให้ตัวคอลลาเจนที่ถูกสร้างขึ้นใหม่เนี่ยมีความหนาแน่นขึ้นกว่าคนที่ไม่ได้ทานวิตามินซีอย่างเพียงพอนะครับ ดังนั้นใครก็ตามอยากให้ผิวนะครับชะลอการเกิดริ้วรอยชะลอการเกิดฝ้ากระก็ทานผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงเป็นประจำ อาหารข้อที่ 7 คือทับทิมจะมีสารอาหารบางอย่างและสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ต่อต้านอนุมูลอิสระจากแสงแดดได้ดี อาหารที่สุดท้ายอาหารชิ้นที่ 8 คืออะโวคาโดนะครับอะโวคาโดมีทั้งไขมันที่ดี มีทั้งวิตามินที่ดีนะครับ มีโปรตีนด้วยนะครับ ซึ่งมีส่วนช่วยในการปกป้องผิวจากแสง UV ได้ด้วย สรุปอาหารทั้ง 8 ชนิดที่ช่วยเพิ่มความอ่อนเยาว์ให้กับผิว ข้อที่ 1 คือน้ำมันมะกอก ข้อที่ 2 คือชาเขียว ข้อที่ 3 คือปลาทะเล ข้อที่ 4 คือโกโก้ 100%หรือดาร์กช็อกโกแลตมากกว่า 70%ขึ้นไป ข้อที่ 5 มะเขือเทศ แครอทฟักทอง ข้อที่ 6 คือส้มมะนาวพริกหยวก ข้อที่ 7 คือทับทิม ข้อที่ 8 คืออะโวคาโดนะส่วนใครก็ตามมีคำถามเพิ่มเติมนะครับ สามารถฝากข้อความไว้ใต้คลิปนี้ได้นะครับ แล้วก็ใครก็ตามชอบความรู้ในคลิปนี้สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้เลย หมอทีมตอบคำถามและให้ความรู้เจ๋งๆแบบนี้นะครับ จากแคนาดารักทุกคนแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ